สวัสดีค่ะ มา รวยปังปังปังดังเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงร่ำรวยชื่อเสียงก้องไกลทุกที่ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ขออนุญาตแชร์ตัวเองสักครู่เดียว ขออนุญาตแชร์ตัวเองสักครู่เดียวนะจ๊ะ สวัสดี สวัสดี สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้นะจ๊ะ ใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้นะคะ สวัสดีค่ะ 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 ใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้นะคะ ขออนุญาตแชร์ตัวเองสักครู่หนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาเลยนะคะ หนึ่งสิ่งที่ต้องรู้ก่อนลงทุนทำอะไร สวัสดีทุกคนเลยค่ะ รวยปังปังปัง ดังเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงร่ำรวยชื่อเสียงของใครทุกที่ จะทำอะไรให้สำเร็จด้วยดี จะทำอะไรให้สำเร็จทุกที่ใครที่อยู่ตรงนี้ ขอให้รวยขอให้รวย รวยปังปังปัง สวัสดีทุกคนเลยนะคะใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้นะจ๊ะ ดังเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงร่ำรวยชื่อเสียงก้องไกลทุกที่ จะทำยังไงให้สำเร็จด้วยดี สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ขออนุญาตแชร์ตัวเองสักครู่เดียวนะจ๊ะ หนึ่งสิ่งที่ต้องรู้นะคะ ก่อนที่จะลงทุนทำอะไร จะทำอะไรให้สำเร็จทุกทีใครที่อยู่ตรงนี้ ขอให้รวยขอให้รวย รวยปังปังปัง มา สวัสดีค่ะใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้นะคะแชร์ตัวเองเรียบร้อยแล้ว วันนี้หนึ่งสิ่งที่ต้องรู้นะคะก่อนที่เราจะลงทุนหรือตัดสินใจทำอะไรนะคะ แชร์ไปตามเพื่อนได้เลยค่ะ จะทำยังไงให้สำเร็จทุกที เดี๋ยววันนี้นะคะมาบอกนะคะหนึ่งเทคนิคดีๆนั่นเองนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วทักทายกันได้ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วทักทายกันได้นะจ๊ะ ขอบคุณโฆษณาค่ะโอเค สปาร์ตกันหน่อยแล้ว สวัสดีทุกคนเลยนะคะเสียงชัดภาพชัดไหมฮะ ใครที่เข้ามาแล้วทักทายกันได้นะจ๊ะวันนี้ขออนุญาตใส่เสื้อแขนยาวหนาวนิดนึง ฝนตกนะคะ
มาเร็วมายามมัวช้า
ให้มันสปือสปาร์ตกันหน่อย มาเร็วมาวันเวลามันไม่คอยมา enjoy ปล่อยใจให้จี๊ดจ๊าดปลุกชีวิตเอาให้มันสนุก สุขเข้าไว้สุขเข้าไว้อย่าหวั่น ปล่อยอารมณ์ลอยไปตามสวรรค์ ทำทุกวันให้มันเป็นของเรา สวัสดีทุกคนเลยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะทักทายกันได้นะคะ ตืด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 เดี๋ยวรอเพื่อนสักครู่หนึ่ง จิจาดกันหน่อยแล้วได้เวลาเฮลกันแล้วสิเรา อย่ามัวนั่งซึมเดียวไม่ทันเขา มาเปลี่ยนชีวิตพิชิตความฝันสปุสปาจิจาดกันสิคะ มาสิคะลุกขึ้นมาเร็วพลัน ใครที่เข้ามาแล้วทักทายกันได้จ้าสวัสดีจ้าวันนี้นะคะเรานะคะจะมานะคะบอกนะคะหนึ่งนะคะหนึ่งวิธีที่คุณต้องรู้นะคะก่อนที่คุณจะลงทุนทำอะไรหรือตัดสินใจทำอะไรนะคะวันนี้นะคะบอกเลยว่านะคะหัวข้อวันนี้เด็ดมากๆเลยค่ะ เออ สวัสดีทุกคนนะคะใครเข้ามาแล้วเบิกบานก่อนนะจ๊ะทักทายกันได้นะจ๊ะ เบิกบานแก้หนาว ตืดตืดตืด ตืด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 สวัสดีทุกคนเลยนะคะสำหรับหนึ่งวิธีนี้นะคะเดี๋ยวได้รู้กันนะคะหนึ่งเพลงนี้จบนะคะ ป้าจิจ้ากันหน่อยแล้วรอเพื่อนแป๊บหนึ่งนะคะ ใครที่ยังไม่รู้ตามเพื่อนได้เลยจ้ะ มาเปลี่ยนชีวิตพิชิตความฝัน สปือสปาจิจ้ากันสิคะ มาสิคะลุกขึ้นมาเร็วผ่านสวัสดีค่ะหนึ่งร้อยล้านคนที่จะมาดูนะคะ ใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้นะจ๊ะหนาวไหมฝนตกไหมนะคะที่กรุงเทพฝนตกนะคะ ตืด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  ตืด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 เพลงนี้จบนะคะเริ่มเลยนะคะตามเพื่อนได้เลยนะจ๊ะสวัสดีทุกคนที่เข้ามานะคะ สปาจิจ้ากันหน่อยแล้ว เต้นเรียกเหงื่อนิดนึงนะคะเพราะว่าอากาศหนาวทั้งวันเลยนะจ๊ะ เสียงชัดภาพชัดไหมคะพิชิตความฝัน สปุสปาจิจ้ากันสิคะ มาสิคะลุกขึ้นมาเร็วพลัน สวัสดีทุกคนเลย ใจเธอยังสู้ไหมปล่อยใจให้สปือสปาด เฮ้ ขอบคุณเพลงแม่นะคะ อ่านะคะสวัสดีนะคะสวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะจอยนะคะก็นะคะตอนนี้นะคะก็ ทำนะคะธุรกิจ ที เอส ดับเบิลยู อยู่นะคะเป็นธุรกิจขายของออนไลน์นะคะแบบมีระบบมีแบบแผนวางไว้ให้นะคะตอนนี้นะคะวันนี้นะคะก่อนอื่นนะคะจอยก็ขอเท้าโครงเรื่องก่อนว่าทำไมนะคะจอยนะคะถึงมาเริ่มธุรกิจ ที เอส ดับเบิลยู อย่างเต็มตัวนะคะจอยก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่เคยตามหาความสำเร็จมาทั้งชีวิตนะคะจนนะคะบ้านเมืองเราเกิดโควิดอย่างที่ทราบกันมานะคะจอยก็มาเรียนรู้นะคะคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันของครูสิตานะคะตอนนี้นะคะพอเรียนรู้ไปแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเองก็คือจอยมีความสุขมากขึ้น จอยมีความสุขมากขึ้นดึงดูดสิ่งดีๆได้มากขึ้นนะคะจอยก็เลยตัดสินใจนะคะร่วมนะคะร่วมเป็นหุ้นส่วนกับครูสิตานะคะก็คือแบรนด์ ที เอส ดับเบิลยู นั่นเองนะคะพอเราทำตรงนี้เสร็จปุ๊บพอเรามีรายได้สิ่งที่เราสิ่งที่เราขาดไปนั่นก็คือความรู้นะคะจอยก็เลยทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างให้กับการเรียนรู้ แต่พอเรียนรู้ไปแล้วนะคะมันก็กลับว่าพอเรียนรู้ไปมันก็มีรายได้ไปพอเรียนรู้ไปมันก็มีรายได้ไปนะคะมันเกี่ยวข้องนะคะกับหัวข้อที่จอยจะมาแบ่งปันในวันนี้อย่างไรนะคะเออนะคะหนึ่งหนึ่งสิ่งที่คุณต้องรู้นะคะก่อนที่คุณจะตัดสินใจลงทุนหรือตัดสินใจทำอะไรนะคะหนึ่งเลยนะคะคุณนะคะต้องมี ความเชื่อก่อนนะคะ เชื่ออะไรบ้าง คุณต้องเชื่อมั่นในตัวเองค่ะ คุณต้องเชื่อมั่นในตัวเอง อืม คุณต้องเชื่อมั่นว่า คุณน่ะ เป็นคนเก่ง เป็นคนเจ๋ง คุณต้องเชื่อมั่นว่า คุณประสบความสำเร็จได้ คุณต้องเชื่อมั่นว่า คุณทำมันได้แน่นอน เพราะอะไรรู้ไหม เพราะคุณเป็นผู้ชนะอยู่แล้ว คุณเป็นผู้ชนะมาตั้งแต่เกิดอยู่แล้ว คุณแข่งกับสเปิร์มนับล้านล้านตัวจนคุณได้เกิดขึ้นมาเป็นคนนั่นก็คือคุณเป็นผู้ชนะแล้วถูกไหมคะ เออนะคะ ตรงนี้นะคะจอยอยากจะขอบอกว่า ถ้าคุณขาดความเชื่อตรงนี้ไปนะคะ คุณก็ จะไม่มีทางประสบความสำเร็จ คุณก็จะไม่รู้เลยว่าคุณทำอะไรไปแล้วได้ยังไง หลายคนเข้ามาในธุรกิจไม่ว่าจะเป็นธุรกิจอะไรก็ตามแต่ ไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็ตามแต่นะ อันนี้จอยพูดโดยรวมนะคะ คุณเข้ามาด้วยความโลภเข้ามาเพียงเพราะคุณอยากได้เงิน เข้ามาเพียงเพราะคุณอยากจะมีชีวิตเหมือนเขานะคะ แต่คุณ แต่คุณหารู้ไหมนะคะว่าคุณอะ ไม่เชื่อใจตัวเองตั้งแต่แรกด้วยซ้ำคุณเข้ามาเพราะความโลภแต่คุณไม่ได้เคลียร์จิตเคลียร์ใจเคลียร์สมองของคุณเลยว่า คุณอะจะทำได้ไหม เออนะคะ คุณ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคุณจะทำได้ไหม ถูกต้องไหมคะ วันนี้นะคะ ถ้าคุณไม่เชื่อมั่นในตัวเอง คุณไม่เปิดใจให้กับตัวเองได้รับการเรียนรู้ คุณก็ไม่มีทางรู้ได้เลยว่าคุณจะทำมันได้หรือเปล่านะคะ วันนี้นะคะจอยก็เป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงนะคะ ที่จะมาประชาสัมพันธ์ด้านดีนะคะ ก็คือนะคะ วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนี้นะคะครูสิตานะคะ เปิดคอร์สการเรียนรู้นะคะ การตลาดเหนือมนุษย์ที่จังหวัดระยองนะคะมูลมูลค่าค่าบัตรอยู่ที่ สามพันเก้าร้อย บาทนะคะสำหรับใครที่ติดตามจอยอยู่แล้วนะคะ อยากจะไปด้วยกันก็บอกนะคะ เรื่องรถไม่มีปัญหาขอแค่คุณมีใจนะคะ คุณก็ ทักมานะคะ เดี๋ยวจอยจะทักไปที่แอดมินของ ที เอส ดับเบิลยู ให้นะคะ ในการซื้อบัตรตรงนี้นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งงาน อีกหนึ่งงานก็คือวันที่ สิบห้า ธันวาคม สิบห้า ธันวาคมนะคะ ที่ น่าจะเป็น Impact เนาะถ้าจำไม่ผิดนะคะ ที่ไบเทคนะคะ ตรงนี้นะคะ มูลค่ามูลค่าค่าบัตรตอนนี้ยังอยู่ที่ยังอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย แต่ถ้าใครอยากได้ราคาพิเศษทัก inbox จอยมานะคะ จอยมีราคาพิเศษให้กับทุกคนที่ไปด้วยกันนะคะ อันนี้นะคะเป็นงานฉลองครบรอบของบริษัทนะคะ แล้วก็ครูสิตานะคะจะมาสอนคีย์แพงให้กับเรา จะมาสอนการตลาดเหนือมนุษย์ให้กับเรา เหมาะสำหรับใคร เหมาะสำหรับคนที่อยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิต เหมาะสำหรับคนที่เป็นแม่ค้าออนไลน์ เหมาะสำหรับคนที่อยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ ถูกต้องไหมคะ คุณรู้ไหมว่าสมัยเนี้ย แม้กระทั่งวันนี้หรือตอนนี้วินาทีนี้โลกข้างนอกมันโคตรน่ากลัวเลย โลกข้างนอกมันโคตรน่ากลัวเลยนะคะ เราไม่สามารถไปเปลี่ยนแปลงหรือทำอะไร กับคนหมู่มาก หรือแม้กระทั่งกฎหมายได้ แต่เราสามารถเรียนรู้ที่จะปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์นั้นๆได้ คุณรู้ไหมว่าการที่เราออกไปทำงานข้างนอกอ่ะมันอันตรายแค่ไหน มันอันตรายมากเลยนะ อืม แล้วอีกอย่างจอยโคตรโชคดีเลยนะคะ ที่นะคะจอยนั่งทำออนไลน์อยู่ที่บ้านก็มีรายรับเข้านะคะ วันหนึ่งวันหนึ่งนะคะ มากกว่าวันละห้าร้อยบาทขึ้นไป มากกว่าวันละห้าร้อยบาทขึ้นไปนะคะ บอกได้เลยว่าการทำธุรกิจออนไลน์ หรือว่าการขายออนไลน์มันโคตรหาเงินง่ายจริงๆ ตั้งแต่จอยนะคะ รู้จักกับคลิปมหากาพย์ ยี่สิบเอ็ด วันมาแล้วเปิดใจเรียนรู้แบบจริงจัง รู้จักกับครูสิตามานะคะ รู้จักกับแม่รักแม่วิมา บอกเลยนะคะว่าดึงดูดเงินง่ายจริงๆนะคะ ดึงดูดสิ่งดีๆง่ายจริงๆนะคะ แม้กระทั่งเพื่อนที่ดี แฟนที่ดี เออเชื่อไหมว่ามันดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามาเลย แต่ก่อนที่เราจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามานั้นนะคะ สิ่งที่เราต้องเปลี่ยนก็คือ mindset ของเรา นั่นก็คือความคิดของเราถูกไหมฮะ อืม วันนี้คุณไม่สามารถที่จะไปเปลี่ยนแปลงอะไรข้างนอกได้ คุณเป็นแค่เสียงเล็กๆ คุณไม่สามารถที่จะไปเปลี่ยนแปลงคนหมู่มาก หรือแม้กระทั่งกฎหมายที่เขาตั้งไว้ได้ แต่คุณสามารถปรับตัวให้อยู่กับสังคม ให้อยู่กับสถานการณ์ ให้อยู่กับเหตุการณ์นั้นๆได้ วันนี้ถ้าคุณมัวแต่เอาเวลาไปเสพมากๆ หรือเอาเวลาไปจมปากกับมากๆ ปากท้องคุณก็ต้องกินถูกไหมคะ ปากท้องคุณก็ต้องกิน ค่าใช้จ่ายคุณก็ต้องมี ฉะนั้นนะคะ สิ่งที่คุณจะต้องปรับตัวก็คือ คุณก็ต้องมองหาแล้วว่าอะไรที่มันจะเกิดรายได้ให้กับคุณ โดยที่คุณไม่ต้องเอาชีวิตคุณออกไปเสี่ยงข้างนอก ถูกไหมคะ เออ โดยที่คุณไม่ต้องเอาชีวิตคุณออกไปเสี่ยงข้างนอก ตรงนี้นะคะ มันเป็นชี้ชัดและมันชัดเจนอยู่แล้วนะคะ แล้วอีกอย่างนะคะ วันนี้นะคะ อย่างที่จะบอกไป หนึ่งวิธีนะคะ ที่คุณอ่ะ จะต้อง รู้ก่อนที่คุณจะต้องตัดสินใจลงทุนหรือทำอะไรหรือจะไปไหนอะไรก็ตามแต่วันนี้สิ่งที่คุณต้องมีก็คือความเชื่อเหมือนกันค่ะ ครั้งแรกที่จอยทำจอยก็ไม่ได้เชื่อว่าตัวเองจะทำได้ไหมกูจะเอาไปขายให้ใครวะกูจะไปพูดกับใครวะกูจะคุยกับใครวะแต่หารู้ไหมค่ะ มันเป็นอะไรที่ง่าย มันเป็นอะไรที่ สบายๆง่ายๆ เพียงแค่เราเปลี่ยนที่ความคิดเราแค่นั้นเองนะคะ วันนี้นะคะสำหรับใครนะคะที่รับฟังจอยมาแล้วนะคะ ถ้าสนใจที่จะไปงานด้วยกันอย่างที่จอยบอกไปตอนต้น หรือนะคะใครที่อยากจะได้คลิปมหากาพย์ ยี่สิบเอ็ด วันก็ทัก inbox จอยเข้ามานะคะ หรือนะคะถ้าสมมุติว่าใครนะคะที่อยากจะ ติดตามก็ไปที่หน้า Facebook ก็ได้หรือหน้าเพจนี้ก็ได้นะคะอืมหน้า Facebook ก็ชิชบาจวงสังเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ตรงนี้นะคะอืมสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ แค่จะมาบอกเทคนิคดีๆนะคะ ให้ทุกคนได้รับรู้แล้วก็จะมาประชาสัมพันธ์ด้านดีเกี่ยวกับการเรียนคอร์สการตลาดเหนือมนุษย์กับครูสิตานั่นเองนะคะ ก็ถ้าสมมุติว่าเราจะบอกเป็นรายคนรายคนรายคนมันก็ไม่ไหวที่จะโทรนะคะ จอยก็เลยอนุญาตมาบอกที่หน้าเพจให้รับรู้โดยทั่วกันนะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมาสั้นๆเนาะวันนี้ก็จากกันไปนะคะ ด้วยคลิปนี้นะคะ วันนี้ก็ไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะ